นะครับพบกับผมกับรายการ เครียดทำไมยิ้มเข้าไว้นะครับวันนี้เรา มาไกลถึงเชียงใหม่นะครับเราอยู่ที่ร้านการ์ดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะครับซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงเวร หลังประตูวิศวะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านครับว่าปกติแล้วเขาเนี่ยเครียดเรื่องอะไรบ้างแล้วเขามีวิธีกระจัดความเครียดยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าเจ้าของร้านการ์ดหลังมอนะครับ ที่ผมเกริ่นนำตะกี้นี้ ไม่ทราบว่าคุณเจ้าของร้าน เครียดเรื่องอะไรบ้างครับ
ปกติจะเครียดเรื่องเงินนะเพราะว่า
เรื่องเงิน
หมุนเงินไม่ทันบ้างอะไรอย่างนี้บางเดือน
อ๋อ
ใช่
แล้วพอเครียดแล้วเนี่ย ทำยังไงครับ
ส่วนมาก ผมจะมีลูกบอลส่วนตัวอยู่ไว้ที่ระบายอารมณ์
ลูกบอลส่วนตัวไว้ระบายอารมณ์
ใช่
ไหนครับลูกบอลส่วนตัว
นี่
โอ้
ใช่
นี่ครับลูกบอลส่วนตัวยิ้มด้วยครับยิ้มล่าเริง แล้วไงต่อครับ
กลางค่ำกลางคืนก็ ระบายอารมณ์นะเตะ
ระบาย เตะเตะอัดผนัง
เออใช่
อ๋อแล้วร้านไม่พังเหรอเนี่ย
ไม่พังมันเป็น ยาง
อ๋อโอเคครับขอบคุณสำหรับวิธีการจัดความเครียดของเจ้าของร้านนะครับแล้วเดี๋ยว เราไปต่อข้างนอกครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในมอนะครับเพื่อจะถามความเห็นคนในมอว่าเขามีวิธีการจัดความเครียดยังไงบ้างครับตามมาเลยครับ อ้าว โทษนะครับ พอดีว่างสักห้านาทีไหมครับ
ว่างค่ะ
อ๋อพอดีผมมาจากรายการเครียดทำไมยิ้มเข้าไว้นะฮะก็จะขอสัมภาษณ์สักแป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับเออปกติแล้วคุณเครียดเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ก็เครียดมากนะคะอย่างเรื่อง เอ่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า เราไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทะเลาะกับแม่บ้างทะเลาะกับพ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วพอเวลาเครียดแล้วเข้าใจความเครียดยังไงครับเนี่ย
ค่ะ ก็จะไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อของที่เราชอบค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบของกินหรือว่าของใช้อะไรเงี้ยค่ะจะชอบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยค่ะคลายความเครียด
อ๋อคือเครียดแล้วต้องเสียตังค์ถึงจะหายเครียด
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคนอย่างนี้นี่เองครับก็แล้วกำลังจะเดินทางไปไหนครับเนี่ย
อ๋อก็ว่าจะไปซื้อไก่ห้าดาวอยู่ค่ะ
อ๋อซื้อไก่ห้าดาวนะครับโอ้โอเคครับผมงั้นขอบคุณที่สละเวลานะครับ
ค่ะ
ครับโชคดีครับผม อ่าครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางเข้าไปในมอครับเพื่อจะถามว่าเออคนส่วนใหญ่แล้วเขาเครียดเรื่องอะไรกันบ้างแล้วเขาจะหาวิธีขจัดความเครียดกันยังไงนะครับก็เดี๋ยว ตามกันเข้าไปเลยครับ เอาครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะครับ การขจัดความเครียดของเขาว่าอ๋อขอเวลาสักห้านาทีนะครับพอดี ผม เอาไม่เป็นไรครับพอดีผมผมมาจากรายการเอ่อเครียดทำไมยิ้มเข้าไว้นะครับมาวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์
อ๋อคุณอะไร
วิธีการจัดความเครียดนะครับ ปกตินี้เป็นคนเครียดไหมครับ
อ๋อก็ก็เครียดพอสมควรครับ
เครียดพอสมควรนะเครียดเรื่องอะไรบ้างครับ
อืมก็ปกติก็คงจะเป็นเรื่องเรียนหรือไม่ก็เป็นเรื่องแบบเรื่องครอบครัวอะไร
อ๋อ ทำไมถึงเครียดนะครับ
อ๋อก็รู้สึกว่าจัดการกับปัญหาไม่ได้
อืม น่าสนใจนะครับ แล้วเวลาเครียดเนี่ย มีคุณมีวิธีแก้ไขปัญหาไหมครับ
ก็ทำในสิ่งที่ชอบครับก็อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับก็อาจจะอ่านหนังสือนะครับหรือไม่ก็อ่าไปเดินเล่นหรือว่า อย่างอย่างทำอย่างอื่นก็ได้ครับที่ทำให้สบาย
อ๋อ ครับก็ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปเลยนะครับ อ่าเราเจอเป้าหมายของเราแล้วนะครับผม อ่าขอโทษนะครับมีเวลาว่างสักห้านาทีไหมครับ
อ่ามีครับผม
อ๋อโอเคครับขออนุญาตนะ โอเค อ่า ครับ โอ้ยปกติ ปกติเอ่อเครียดอะไรบ้างไหมครับ
อ่าก็มีบางเครียดเรื่องเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืม เครียดเรื่องเรียนนี้เครียดมากไหมครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ส่วนมากจะเครียดก่อนสอบอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเครียดก่อนสอบนะครับ อืมแล้วเวลาเครียดเนี่ยน้องมีวิธีกำจัดปัญหาเรื่องความเครียดเนี่ยยังไงครับ
อ่าก็คือแบบไปขับรถเล่นอะไรเงี้ยครับเปิดเพลงเปิดวิทยุฟังในรถบ้าง
อ๋อ
ครับผมขับไปเรื่อยๆครับ
ขับไปเรื่อยๆอืม
ขับไปเรื่อยๆ แล้วเบื่อเมื่อไหร่ก็กลับครับ
เบื่อแล้วก็กลับด้วย
ครับ
เปลืองน้ำมันเล่น
ใช่ครับ
<laughs> อ๋อโอเคครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยขับขับเยอะไหมฮะแบบเวลาเครียดนะจากไหนไปไหนอะไรเงี้ย
อ๋อบางทีก็ขับไปเที่ยวห้างอะไรอย่างงี้บ้างครับ ขับวนในแถวในมออย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อ่างแก้วนะครับ ก็ ร้อนมากครับไม่รู้ไม่รู้จะไป หาคนถามได้จากไหนดีฮะเพราะว่า เจอแต่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยฮะเราก็อยากจะถามคนไทยซะมากกว่านะครับ อ่า โอ้ เหมือนเราเจอเขาแล้วนะครับสามคนนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไป ถามเขาดูนะครับว่า เขาจะมีการกระจายความเครียดยังไงบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ อ่าขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ มีเวลาว่างสักห้านาทีไหมครับ
ก็ได้
ก็ได้แปลว่าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อได้เนาะอ่าพอดีพี่มาจากรายการเครียดทำไมยิ้มเข้าไว้นะครับ ก็จะมาขอสัมภาษณ์นิดนึงเกี่ยวกับความเครียดนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยเออน้องเครียดเรื่องอะไรกันบ้างครับ
ส่วนมากก็เรื่องสอบอะค่ะ
เรื่องสอบนะครับ
ก็ใกล้แล้วเหมือนกันค่ะ
อ๋อใกล้สอบซัมเมอร์แล้ว
ใช่ค่ะใช่
อ๋อเครียดเรื่องเรา คนที่เราชอบยังไม่ comeback เลยค่ะ คนที่เราชอบยังไม่ comeback เมื่อไหร่จะมาสักทีนี่รอมานานมากเลยอะ
อ๋อนาน
เครียดมากเลย
นานเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้เดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่านี้ก็ไม่ค่อยนานครับเดือนกว่าเนี่ยถ้าเรารักเขาเราก็ย่อมรอได้ครับเดือนหนึ่ง
ใช่
เครียดเรื่องสอบเหมือนกันค่ะ
สอบนะครับ
กลัวอ่านหนังสือไม่ทัน
อ๋อสอบอะไรครับ
ไซโค
ไซโคนะครับแม่ คุ้นคุ้น <laughs> เออปกติน้องสามคนเนี่ยมีวิธีเอ่อขจัดความเครียดกันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะนั่งคุยกันปรับทุกข์กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ แค่เนี้ยครับ
ประมาณเนี้ย
เออประมาณเนี้ย
<laughs> ประมาณนี้อ๋อ
บางทีก็มันนั่งเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะนั่งคุยกัน
เมามอยค่ะเมามอย
อ๋อนั่งแทะหญ้านะฮะ
<laughs> ไม่ใช่อะค่ะไม่ใช่อะ
อ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อนึกว่านั่งแทะหญ้าเล่นนะ
นี่คือแบบอาการแบบมัน
เอออาการแบบ
ไม่มองมองไม่ถูก
อ๋อเครียดเครียดมากไปหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะใช่
อ่างั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เวรหน้ามอนะครับเดี๋ยวเราจะมา ถามน้องที่รออยู่ที่รถม่วงนะครับว่าเขาเครียดเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ น้องมีเวลาว่างสักห้านาทีไหมครับ
เออมีค่ะมี
อ๋อคือพี่มาจากรายการ อ่าเครียดทำไมยิ้มเข้าไว้นะฮะก็วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะฮะอ่าไม่ทราบว่าปกติน้องเครียดเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ โอ้พี่หลายเรื่องอ่ะ เรื่องที่บ้านอะไรเงี้ย ชีวิตมันแย่
อ๋อ ชีวิตมันแย่ด้วย ชีวิตเรายังไม่ยังไม่ล้มก็ต้องสู้ต่อไปนะครับน้อง
ค่ะ
นะครับแล้ว ปกติเครียดเนี่ยน้องมีวิธีกำจัดความเครียดยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในหอใช่ไหมคะก็แบบว่าถ้าเครียดก็มานั่งรถม่วงเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้น้องเครียดใช่ไหมครับก็เลยมานั่งรอรถอยู่
ค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตน้องเขาเลยแล้วกันครับว่าน้องเขาจะนั่งรถม่วงไปที่ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวมารอกัน
ขอบคุณค่ะ
อ่าครับเราก็ถึงจุดหมายของน้องเขาแล้วครับแล้ว ตินั่งเนี่ยนั่งบ่อยไหมครับ
บ่อยมาก
บ่อยมากด้วยแปลว่าเครียดทุกวันเหรอครับ
<laughs> ก็ก็ไม่มีบ้างมีบ้าง
อ๋อโอเคครับก็เดี๋ยวไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยๆทำไมไม่นั่งรถไปเรื่อยๆแล้วครับ
ๆเออก็แบบเดินบ้างให้มันช้าๆลงบ้าง
อ๋อโอเคครับก็ขอบคุณมากครับผมที่สละเวลานะครับเดินทางดีนะครับผม
เดินบ้าง ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ ร้อนมากครับอากาศวันนี้ดูสิเหงื่อแตกเต็มเลยครับร้อนมาก ไม่รู้จะร้อนอะไรนักหนาครับก็ ตากล้องเราก็บ่นหิวน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปหาน้ำกินกันดีกว่า น้ำอะไรฮะ มีที่
นี่ไงฝ้ายเบเกอรี่
ป้ายเบเกอรี่เหรอไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋ออ๋อมีคนนั่งอยู่พอดีด้วยเดี๋ยวสัมภาษณ์เขาเลยกันฮะเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะครับ มีเวลาว่างสักห้านาทีไหมครับ
ค่ะได้
อ๋อพอดีพี่มาจากรายการ เครียดทำไมยิ้มเข้าไว้นะครับก็ ขอเวลาสักห้านาทีนะอ่าจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ได้
ปกติแล้วเครียดเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
เครียดเรื่องเรียนส่วนมากก็เอ้ยเรื่องหนังสุดๆก็น้ำหนักน้อยอะไร
อ๋อเครียดเรื่องน้ำหนักน้อย มันเป็นเรื่องน่าเครียดไหมเนี่ย
น่าเครียดว่ากลัวผอมไงใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อปกติผมเห็นแต่คนอยากผอมนะครับเนี่ย
ก็ก็อยากอ้วนนะ
อ๋ออยากอ้วนนะฮะอ๋อแล้วเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับเครียดอย่างนี้บ่อยไหม
<laughs> บ่อยสิคะ
บ่อยด้วย
ทุกวันแหละเพราะว่าแต่งชุดนักศึกษาอะไรก็ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะมันผอมเกินไป
ผอมเกินไป
โอ้นับว่าเป็นคนที่แปลกมากนะครับแล้วพอเครียดแล้วเนี่ยมีวิธีกำจัดความเครียดยังไงครับเนี่ย
ก็ กินอย่างเดียวซื้อของกินอะไรอย่างเดียวทำให้อ้วนอ่ะ
ซื้อของกิน อ๋อคือ
กินของหวาน
อ๋อพยายามหาอะไรกิน ของหวานๆด้วย แล้วไม่อ้วนเหรอครับ
ๆก็ว่ามันไม่อ้วน <laughs> ยิ่ง
อ๋อก็เลยเครียดไปตลอดทุกวัน
ค่ะก็ยิ่งกินยิ่งผอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนับว่าเป็นเคสที่แปลกประหลาดมากนะครับก็ ขอบคุณสำหรับการสละเวลานะครับ
ค่ะ
ครับก็ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยอ่านอะไรอยู่ครับ
ดูอะไรไม่รู้
<laughs> อะไรไม่รู้ด้วย อะไรครับเนี่ย
<laughs> มันมีรูป รูปท่องเที่ยว
อ๋อ
จังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่า
อ๋อกำลังจะไปท่องเที่ยวนะครับ
มันก็คลายเครียดเลยนะคะ
อ๋อโอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาตอบขอบคุณครับผมอ้าวอ๋อมีคนเดินมาพอดีครับเราไปถามเขาดีกว่า อ่าโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับมีเวลาว่างสักห้านาทีไหมครับ
ค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าที่นี่มันที่ไหนนะครับเนี่ย
อืมสำนักทะเบียน
สำนักทะเบียนแล้วมาทำไมครับเนี่ย
มา drop
มา drop โอ้เครียดอะไรมาครับเลยต้อง drop เนี่ย
เครียดไซโคไม่ได้เอแน่เลยอ่ะ
อ๋อทำไมล่ะครับ
แบบรอดูคะแนนกลางภาคออกมาแล้วแบบไม่ได้เอแน่อ่ะก็เลยมา drop
อ๋อมันมีสอบกลางภาคด้วยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วเนี่ยเออปกติเราเครียดเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
ปกติเหรอก็มีเรื่องเรียนนี่แหละ
เรื่องเรียนอย่างเดียวเหรอครับ
ก็ก็อย่างเดียวก็ไม่มีแฟนนี่
อ๋อ ไม่ต้องเครียดเรื่องแฟนอ๋อโสด เอาเอาเอาเราว่าครับแล้วมา drop เนี่ยเพราะว่า คะแนนไม่ดีเราเลย เครียดมากก็เลยมา drop เนี่ยแหละครับ
ใช่
อ๋อแล้วหลังจาก drop แล้วทำไงครับเนี่ย
ก็ drop แล้วก็ไปลงตัวที่คิดว่าน่าจะได้เอ จะได้ไม่ต้องเครียด
อ๋อ มันคือวิธีขจัดความเครียดของน้องเหรอครับ
ค่ะ
แล้วมีวิธีอื่นอีกป่ะครับ
ก็วิธีอื่นเหรอก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต
อ๋อโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวมันจะปิดแล้วนะครับเดี๋ยว ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่างั้นก็เชิญน้องก่อนเลยครับผม
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากไป ก็อยากจะถามผู้ชมทางบ้านนะครับว่า เออ คุณมีวิธีกำจัดความเครียดยังไงบ้างในแต่ละในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้น ถ้าใครอยากจะร่วมแชร์กันฟังก็สามารถยกมือ แล้วก็ตอบเราได้ครับ มีไหมครับ เงียบเลย แปลว่าไม่มี โอเค <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ ก็รายการของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ